ที่ประชุมอสมมีความต้องการอะไรบ้าง ก็จะสิ่งที่ต้องการในการประชุมแต่ละครั้งนี่แหละเอามารวบรวมให้ทางส่วนกลางรวบรวมให้แล้วก็ส่งเป็นแผนเข้าไปให้ เพราะ เกรงใจอย่างที่บอกว่าเกรงใจบางทีรวมชุมชนมาจัดประชุมผมก็เกรงใจว่าจะมาเชิญมาประชุมเรื่องแผนนิดนึงผมจะแนะนำอีกท่านหนึ่งข้างๆผมเนี่ยสักครู่ท่านก็ได้พูดคุยไปแล้วล่ะ <coughs> เป็นท่านผอ.คือท่านเป็น ย้ายมาตั้งแต่ประมาณเดือนมกราที่ผ่านมานี่เอง
แผนว่าปัญหาต่างๆในชุมชนของเรา มีเรื่องหยังอยากให้ทางเทศบาล สิ ให้เฮ็ดให้คือการที่จะเฮ็ดก็ที่ท่านรองเพิ่นก็ แจ้งให้ทราบว่า
ทีมงานคุณหมออยู่ประจำทุกวัน แล้วคุณหมอเชี่ยวจะมาทุกตอนนี้ขอเป็นทุกวันศุกร์ ทั้งวันนะฮะทุกวันศุกร์ทั้งวัน ให้ไปหาหมอเดินไปวันวันหนึ่งคนเที่ยวหอหมดเป็นพันคนนะฮะเอาแค่เด็กนักเรียนเป็นพันคน สูงสุด 5,000 ช่วง งานการศึกษาเนี่ย เครื่องดนตรีของชาวไร่เอ่ยนะครับแต่ถ้าเป็นหออื่นที่เราเคยเห็นนะเป็นหอสูงเฉยๆเขาก็รู้หอสูง เขาก็รู้เป็นหอสูงก็จบพยาบาล เรื่อง สิ่งแวดล้อมทั้งหมดแล้วรักษาพยาบาล ศิริมงคลใกล้มากนะครับผมบอกตรงศิริมงคลใกล้มากในสถานที่รักษาพยาบาลเอาแค่นี้เอาสภาพ